สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินนำเสนอต้นไม้ในสวนในบ้านนะคะ อยากอวดค่ะ เห็นเขาก็กำลังงาม สวยทุกกระถางเลยนะคะ วันนี้นำเสนอลิ้นมังกรนะคะ เห็นลวดลายไหมคะ ใบสวยมากๆเลย โดยเฉพาะเขามีหลายสายพันธุ์นะคะ ลิ้นมังกรมี3สายพันธุ์ค่ะ มีใบกลีบเหลือง มีใบพันแคะ มีใบที่ไม่กลีบเหลือง ลวดลายใบของเขาเด่นชัดมากๆ เป็นริ้วๆ เป็นลายๆ ปลายแหลมยาวเรียว สวยนะคะ สะดุดตามากๆ สวยค่ะ มีไว้ปลูกไว้พักผ่อนหย่อนใจพักสายตา ดูความเจริญเติบโตของต้นไม้ มีความสุขนะคะ เช้าเช้าเย็นเย็น ชมเขาแล้วมีความสุขนะคะ ดูแลก็ไม่ยาก รดน้ำวันละครั้ง ให้ปุ๋ยเดือนละครั้ง เขาก็เติบโตให้เราได้เห็น โดยเฉพาะเขาเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับ สวยนะคะ ทุกกระถางทุกกอมีเสน่ห์ ศึกษาแล้วหามาปลูกจะมีความสุขนะคะ อยู่กับต้นไม้ เห็นลายไหมคะ กองงามนะคะ ใบใหญ่ใบหนา เด่นชัดมากๆเลยค่ะ ตั้งมุมไหนประดับตรงไหนของห้องของบ้าน หรือในสวนก็สวยนะคะ โดดเด่นค่ะ ยังเป็นพืชที่ทนแล้ง รับแสงแดดได้ดีด้วยนะคะ หรือจะอยู่ในร่มในแสงแดดลำไร เขาก็สามารถเติบโตได้นะคะทุกคน หามาปลูกนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ใบสวยด้วย ชอบมากๆ ลายบนใบเขาสวยมากๆ ดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะคะ ใบไม้ลวดลายสวย ชื่อของเขาก็ไพเราะลิ้นมังกร คำว่ามังกร เป็นคำที่มงคลนะคะทุกคน เฮงเฮงปังปังเลยนะคะทุกคน ชอบเขาตรงที่ดูแลง่ายด้วยนะคะ เห็นกกเห็นกระถางแล้วเห็นใบไหมคะ มีเสน่ห์ ผ่อนคลายได้ดีนะคะ ยามเราเหนื่อยล้า ดูต้นไม้ เห็นเขาเติบโต เห็นเขางาม เห็นเขาสวยสะพรั่ง ทุกกอทุกกระถางทำให้เรามีความสุข ผ่อนคลายได้ค่ะ ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะคะ หรือตัดกิ่งปักชำก็ได้นะคะ ลิ้นมังกร สามารถงอกได้นะคะ ขยายพันธุ์ก็ไม่ยากนะคะ มีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ ทุกคน ลองดูลองปลูกนะคะ ใครชอบแบบไหนลองหามาปลูกดูนะคะ แล้วเราจะรักต้นไม้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมมาอยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณมากมายค่ะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ไหว้สวยๆทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า รักๆเลิฟๆทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย